ไม่ใส่รองเท้านี่ป่ะ
ป้ายทะเบียนออกอ่ะหวยอ่ะ
ฝันว่ามันเป็นป้ายแดงใช่ไหมเรา
นั่นน่ะอาจารย์น่ะสองสองสี่สี่น่ะ
มาทีหลังมาทีหลังได้ไหม
พยาได้กันไกลไปยังอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อยู่บ้านปลามีหลังแอนเลยนะ
เห็นปุ๊บ
กลับไหมน่ะ
ติดกันแล้วติดกันแล้วติดกันแล้ว
อยู่พิษโลกนี่กันหรือเปล่าคะ
เด็กกลับเมื่อไหร่กลับล่ะ
มา
อืม
ตอนแรกไม่ไม่ไม่มีความคิดเรื่องก๋วยเตี๋ยวเลยเพราะผมไม่มีความรู้ตรงนี้พอดีพักพวกกันที่กรุงเทพ
อืม
เขาเลยเสนอมาว่าน่าจะทำก๋วยเตี๋ยวเรือเพราะในพิษณุโลกก๋วยเตี๋ยวเรือชามเล็กมันไม่ค่อยมี
อืม อืม
ก็เลย ลงไปตรงนั้นเลยลง detail ไปงั้นไปหาข้อมูลไป
อืม
เรียนรู้
อืม
วิธีทำเรียนรู้สูตร
อืม
พักพวกด้วยกันที่ที่ที่กรุงเทพนะ ก็เลยกลับมาตั้งตั้งหลักที่นี่
อืม
ว่าเฮ้ยลองลองก๋วยเตี๋ยวดูไหมแล้วก็ลองลองไป search ในในพิษณุโลกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือในพิษณุโลกรสชาติเขาเป็นยังไง ร้านดังๆในพิษณุโลกผมไปชิมเกือบหมด จะไปกับน้องสาว
อืม
น้องสาวจะเป็นคนอยู่ที่นี่แล้วก็รู้จักเพื่อนฝูงเยอะนะฮะก็เลยพาพาผมไปนั่งชิม
อืม
แต่รสชาติยังไม่โดน
อืม
จนมี สาขามันมีก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปตรงถนนคนเดิน
อืม
ที่ผมไปซื้อไปได้สูตรมา
อืม
ก็ไปชิมดูแล้วก็ลองมาปรับปรุงของเราจนจนเกิดเป็นก๋วยเตี๋ยวสามฉาสามฉาก็คือต้นฉำฉาสามต้นที่อยู่ในพื้นที่ร้านตรงนี้นะฮะ
อืม อืม
ก็เลยไม่รู้จะเอาอะไรก็ก้ามปูก็มีคนใช้ชื่อไปแล้ว
อืม
ฉำฉาก็มันก็ยังฟังไม่ไม่นั่นก็เลยเป็นสามฉาเพราะต้นไม้อยู่สามต้น
อืม
นั่นนั่นนั่นคือต้นต้นกำเนิดของของร้านนี้
อืม
ตั้งแต่เดือนมีนาที่ผ่านมา
อืมครับ
ครับ
รสชาติก๋วยเตี๋ยวเรือของเราเป็นยังไง
เอ่อจะออกรสจัด
อืม
เป็นเปรี้ยวกับเผ็ดนำนะครับหวานนี่คนพิโลก
อืม
ผมว่า ความหวานมัน ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากหวานเท่าเพราะหลายๆที่ไปหลายๆร้านจะหวานนำแต่ผมจะเป็นเผ็ดกับเปรี้ยวเป็นตัวนำนะครับซึ่งพริกของเราเนี่ย
อืม อืม อืม
จะไม่เหมือนที่อื่น
อืม
ด้วยรสชาติด้วยความเผ็ดที่มันจะไม่ ออกปากเผ็ดแบบปากเจอปากเบิร์นไม่มีแต่จะเผ็ดข้างในแล้วเหงื่อกินแล้วเหงื่อจะขับเหงื่อออกดีครับผม
อืม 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 เห็นว่าเราเปิดก่อนโควิด
ใช่ฮะเปิดวันที่หกมีนา
อืม
เปิดมาได้ประมาณสองอาทิตย์คือกำลังกำลังดีเพราะลูกค้าเริ่มมาด้วยน้องสาวสร้างเพจอะไรด้วยหลายๆอย่าง
อืม อืม อืมอืม
พอเจอโควิดปุ๊บก็เลย drop ลงมาแล้วก็
อืม
มันถึงช่วงเวลาเราต้องปรับ หากลยุทธ์วางแผนกันใหม่
อืม
ตอนแรกมันจะที่ผ่านตรงร้านตรงนี้ฮะมันจะเป็นทุ่งปอเทือง ซึ่งมันอายุขัยมันอยู่ประมาณหก ห้าถึงหกเดือน
อืม
คือตอนนี้พอมันหมดปุ๊บผมก็เลยจะต้องเปลี่ยนเพราะจะเข้าหน้าฝนเลยต้องต้องขุดร่องเพื่อจะเร่งระบายน้ำ ก็เลยว่าเฮ้ยงั้นทำเป็นเกาะไปเลยแล้วกันแล้วก็
อืม อืม
อาจจะ ขุดให้มันลึกกว่านี้หน่อยแล้วก็เลี้ยงปลาไปเพื่อให้มันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับผม
อืมครับแล้วเราต้องปรับตัวยังไงกับโควิดครับ
เอ่อมันต้องอยู่ให้ได้ครับเพราะว่า ผมช่วงโควิดเนี่ยร้านผมเนี่ยอาจจะไม่โดนขายเพราะมันไม่ไม่ใช่ห้องแอร์มันร้านเปิดโล่งแล้วลมโกรกตลอด
อืม อืม
ช่วงช่วงโควิดเนี่ยผมก็เปิดแต่ให้ใส่ถุงกลับบ้านจะไม่ให้นั่งที่ร้าน
อืม อืม
นะครับคือ มันก็ดีกว่าที่อยู่เฉยๆซึ่งซึ่งเรามองว่าต้องเปิดคุยกับน้องคุยกับแม่ว่าไงก็ต้องเปิดไม่ไม่หยุดดีกว่าเพราะอย่างน้อยลูกค้าที่สั่งกลับบ้าน
อืม อืม
ก็น่าจะมี
อืม
สัดส่วนไม่ไม่มากก็น้อยเพราะร้านเรายังใหม่อยู่
อืม อืม
ถ้าเราปิดเลยเนี่ยมันมันก็ไปเลยผมก็เลยว่าต้องเปิดทุกวัน
อืม อืม
แต่ต้องใส่ถุงอย่างเดียวจะไม่ให้นั่งนั่งที่ร้านครับ
อืม แล้วเราเริ่มมาให้นั่งที่ร้านได้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ผมเปิดวันที่หกพฤษภาครับ
อืม
ดูดูสถานการณ์ก่อนว่าได้ไหมแต่ จากโต๊ะที่สิบโต๊ะเนี่ยผมก็เหลือแค่หกเพื่อรักษาระยะห่าง
อืม
นะครับเพื่อให้ให้ได้ตามกฎที่เขาตั้งไว้ครับ